วิทยาลัยเทคโนโลยีช่างฝีมือปัญจวิทยาจัดพิธีมอบวุฒิบัตรระดับประกาศนียบัตรและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อแสดงความยินดีแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน ทั้งยังเป็นความภาคภูมิใจ สี่สิบสาม ปีแห่งความมุ่งมั่นจากการศึกษาตามปรัชญา สร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญทักษะปัญจมีวินัย โดยเปิดสอนระดับ ปวช ปวส ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกลและสาขางานยานยนต์ เน้นความรู้ตามหลักสูตร ควบคู่ไปกับการฝึกฝนและเสริมสร้างทักษะประสบการณ์ในสาขาวิชาโดยเฉพาะ นอกจากนั้นยังได้ก่อสร้างวิทยาลัย ณ สถานที่แห่งใหม่ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พื้นที่กว่า สิบ ไร่ ซึ่งการก่อสร้างคืบหน้าแล้วกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเสร็จสมบูรณ์ในปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ สามารถรองรับนักศึกษาใหม่ที่สนใจศึกษาต่อสายอาชีพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า หก ศูนย์ ถึง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ปัญจ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช